เจตจำนงกระบี่ซานเทียน
นันนันนันนี่
อะไรกัน
ไป
อยากหนีงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่ลูกผู้ชาย ตอนนั้นนายยังมีโอกาส แต่นายจะหนีตอนนี้เนี่ยนะ กระบี่ที่สอง เพลงกระบี่ซานเทียน
ขี้โกงเกินไปแล้ว ขยายร่าง
วิชากลืนกินนภา
ตาข่ายใบมีด
กลืนกินเขาซะ
ตาข่ายใบมีด คือการขัดเกลาอย่างหนักในชีวิตของฉัน ไม่มีทางที่ไอ้หนูนั่นจะกำจัดมันได้
น้ำเต้ากลืนกินนภาก็เหมือนกัน ที่บ่มเพาะโดยทั้งหุบเขาเวทกษัตริย์ หลังจากที่มันดูดคนเข้าไปภายในหนึ่งนาที เขาจะกลายเป็นเลือด และมันเป็นไปไม่ได้สำหรับหลี่เสี่ยวฟานที่จะหลบหนี
ขอแสดงความยินดีด้วยท่านอาจารย์ ที่ฆ่าหลี่เสี่ยวฟานได้
ขอแสดงความยินดีกับปรมาจารย์ทั้งสองด้วย ปรมาจารย์แห่งน้ำผู้ยิ่งใหญ่
เวรเอ้ย ฉันเพิ่งกลายเป็นศิษย์ของซี่ตู่ แต่เขาถูกหลี่เสี่ยวฟานฆ่า มันน่าเสียดายที่นายนั้นได้ตายไปแล้ว มันสาสมแล้วเหรอ
อะไรกัน หลี่เสี่ยวฟาน
เป็นไปได้ยังไง
ฉันทำให้ตัวเองเป็นกระบี่ ใครจะต่อต้านได้
ฮะ สู้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ